ไปที่พัทยากันหน่อยนะคะท่านผู้ชมสำหรับปราสาทสัจธรรมค่ะ ตอนนี้มีการเปิดรอบปฐมทัศน์นะคะ เพื่อให้ได้เข้าไปชมความสวยงามในช่วงเวลายามค่ำคืนค่ะ โดยจะมีการเตรียมพร้อมที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมในรอบค่ำนะคะ ภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมค่ะ เป็นประติมากรรมไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตอนนี้ทำการเปิดรอบปฐมทัศน์ค่ะ ให้ได้เข้าไปชมความสวยงามในช่วงเวลากลางคืนนะคะ โดยมีร้อยตรีปราโมททับทิมปลัดเมืองพัทยา นางสาวอโนมาวงใหญ่ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา นางพนิดาจันทวัฒน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยบริษัททัวร์ค่ะ สื่อมวลชน แล้วก็ประชาชนนะคะ ที่เข้าไปร่วมชมความสวยงามภายในปราสาทสัจธรรมค่ะ โดยภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ที่พิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมเนี่ยตอนนี้พร้อมที่จะเปิดตัวให้นักท่องเที่ยว ได้เข้าไปชื่นชมความสวยงามของปราสาทสัจธรรมในช่วงเวลายามค่ำคืนค่ะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยที่ไปเที่ยวชมนะคะ ต้องประทับใจอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเขาจะมีการจัดแสงสีแล้วก็มีบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ คือจะแตกต่างความรู้สึกที่ไปเนี่ยจะแตกต่างจากตอนที่ไปในช่วงเวลากลางวันเลยล่ะค่ะ โดยผู้ที่เข้าชมนะคะจะได้รับโอกาสในการเพิ่มศักยภาพของจิตใจ เขาบอกว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะจะมีการผ่านการซึมซับในสัจธรรมทั้งเจ็ดตามชื่อเลยนะคะ พิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรม รวมถึงมีบรรยากาศของความสงบ แล้วก็มีมนต์ขลังที่จะทำให้ใครที่เข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันตราตรึงอยู่ในใจแบบแบบลืมไม่ลงเลยนะคะ ซึ่งการที่เปิดเข้าชมปราสาทสัจธรรมในรอบค่ำนะคะ สามารถเข้าชมได้เลยค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก สอง ศูนย์ ค่ะ หรือผ่านทาง Facebook นะคะ Sanctuary of True Museum ค่ะ